สำบายดีกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกับซ่องสาวก้อยอีกแล้ว เป็นบรรยากาศที่ครึมๆเนาะพี่น้องค่ำเลยเนาะสาวก้อยหัก ยังบ่ได้เห็ดคลิปเบิร์ดมือพี่น้องเอ่ยเพราะว่า ยากลูกหรือว่า ยากเวียกอะไรเนาะ เพราะว่าน้องๆก็ไปโรงเรียนมาทุกคนเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปเบิร์ดมือพี่น้องเอ่ยยากเนาะ กะขอโทษขออภัยหลายเด้ออย่าพาลืมกันเด้อ เอฟ ซี ก็ได้หรือว่าผู้ติดตามกันเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวก้อยก็ไปกับลูกอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิลงไปโฮดผักเนาะยายก็สิไปโฮดผัก มื้อยายปลูกเฮาก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง ตอนนี้พอน้องอ้อยก็สิไปปล่อยงัวเนาะพี่น้องเฮาก็สิไปเลี้ยงงัวแน่แล้วก็ไปโฮดผักน้ำยายก่อนเนาะ เป็นบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องก็เฮ็ดเวียกคือเก่าคือเดิมเฮาหั่นแหละพี่น้อง ไปกับพ่อน้องออยพ่อน้องออยสิไปชายแนม สบายดี
เลี้ยงงัวสบายดี
ไปเลี้ยงงัวเพิ่นว่า อาก็สิไปกับน้องจ้าอะไรพี่น้องผู้ น้องจ้าก็ว่าเป็นเป็น แม่เพิ่นก็บ่อยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าแม่ไปหาเงินกรุงเทพหาก็ได้สามสี่มื้อนี่แหละเนาะ น้องจ้าก็อยู่น้ำสาวก้อยกับแม่ใหญ่คือเก่า ถ่านกับเตากับพี่น้อง ยังบ่ได้เฮ็ดคืนเลยสะถ่านขึ้น มีโอกาสผู้แหละเนาะมีเงินซื้อน้ำมูกน้ำมันมาตัดไม้ผู้แหละสาวก้อยจะสิเอาลงอีกเนาะ
ไอ้ปังกระทืบ
เพราะว่า <laughs> กว่าสิตั้งรักได้พี่น้องเอ้ย เมื่อยเนาะเมื่อวานนี่ไม่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บัตรเติมเงินเฮาบ่มีเนาะเฮาบ่ได้เติมเน็ตพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ก็จะเห็ดเต่า
โดย เขาเห็ดเตาพระเฒ่าแก้ว ปลาลงไปปล่อยตัวลุ่มขึ้นมาก่อน
เว้ยไม่ได้
ลัดอยู่นี่เด้ออีนาง ลัดอยู่นี่เด้อเจ้าลัดงัวเนาะพี่น้องไปเลี้ยงงัว เขาก็จะไปเบิ่งไปชมโพดพักก่อนเนาะจังขึ้นมาเลี้ยงงัวตามหลังเนาะพี่น้อง ไปกับน้องอ้อยคือเก่าอะไรพี่น้องอุ้มกันจักสิได้เห็ดพี่ช่าง
ได้เห็ดเวียกพี่ช่าง
ฮะจักสิได้เห็ดเวียกพี่ช่างน้องจ่าวะ โพดโพว่าเป็นพี่น้องเฮ้ย เจ้าได้สาเหตุเวียกยังช่า
เห็ดเวียกเห็ดงานเสีย
เห็ดยังเวียกฮะ
เวียก งาน
หืม
เวียกเห็ดงาน
ใช้เจ้าฮะ สบายดีนะแม่
เวียก เฮ้ย
เจ้าชื่อยัง
จือจ้า
อายุเจ้าจักปี
สาปี
สามปี <laughs> สบายดีป้าลุง
สวัสดีปาลุง
โดย เว้าเป็นเนาะพี่น้อง แต่วันนี้เพิ่นกะสิไปนำสาวก้อยหรือว่าไปนำแม่ใหญ่หั่นแหละเนาะเพิ่นกะสิลงไป โพดพักหั่นแหละเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง ตอนนี้แม่ใหญ่เพิ่นก็ยังปล่อยงัวเนาะเพราะว่า ปล่อยงัวให้พ่อน้องออยเนาะพูดตัวน่ะไปแล้ว แต่แท้ใด น้องจ้าเพิ่นก็ นาง ไปไล่งัวไป
อะไรวะปะ
ไปไล่งัว <laughs> ไปไล่อ้าวงัวของดึงนะแม่เชือกมัน
อ้าวหัวคอ
ปดปด
หัวคอหัวคอ
งัวของงัวของปดปดปดเปิดสิปดได้บ่พี่น้องปดปด
หัวคอ บด บดบันได
ปดบ่ได้
ปดปด
บ่ได้กินขนม
วาย
พี่น้องเพิ่นก็ว่า
โอ้ย
คอยอยากกินดีโด้ว่าแล้ว <laughs> น้องอ้อยก็หัวขวัญ
เว้ย
ฮะ
น่าจ้าเลยเด้อวัวไอ้ฮะ
ฮะ ฮะ
อืม
พังดูยาก
จะเป็นจัง
<laughs> พี่น้องพังดูยากช้าแต่แต่ว่า
ไป
อืม
ไป ใหญ่มึงบอก
อืม
ไป
ห้า
ไปเลย
ห้าแตกข้าแตกขาเห็นแล้ว
ไปไปไปลัดงัวยิงขึ้นมาไปจะไปลัดจอยก่อนไป
ไป
มันบอกคือมันไปทางนี้
ตอนนี้เขาก็ มาเบิ่งยายเพิ่นโฮดพักเนาะพี่น้อง เตาเก่าแต่กี้พุ่นแหละเนาะ ปลูกห้ากระปลูกพี่น้องเอ้ย เกิดแล้วบ่ยัง นี่ เพิ่นปลูกมือนะ
ปลูกแต่ว่าฝนที่ตกใส่
หัวผักบัว คิดว่า <laughs> ฝนก็คืบมาตัวพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้โหด
ก็บ่ได้โฮด
กราบสบายดี หดพักเนาะไว้กินบัดอันเกี่ยวข้าวพอแล้วคนที่บ่เกิดบ่
โฮด พอได้เก็บใส่ปูใส่ปลาเนาะได้แม่ไปจี้เลยแม่
อืม
จะมาแตกไวแท้บ่
ฝนบ่ตกใช่ฝนตกนะจ๊ะ
เออ แตกเลยย้ายเพิ่งห้ากระปุกหวังช่องมือสามหมื่น
ไอ้
ใช่
ไอ้ปุ๊ ไอ้ยังไม่ ยังไม่ฮอตนี่
ใช่
แล้วอาทิตย์พุ่นแหละ
อีกอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์ปลายก็ได้เก็บแล้วเนาะพี่น้อง ไปได้ไหมนางไปหดผักนะไม่ใหญ่ ไปได้ไหมไปหดผักนะไม่ใหญ่ ขี้ข้าน ไปหดผัก
อะไรดี
น้ำไม่ใหญ่ฮะเด้
คือไม่ที่ผักหอมป้อม
วันนี้ วันนี้วันนี้
บ่มีผักปลูกเนาะพี่น้องอันนี้ก็มาอันนั้นชื่อ เก็บเอาหัวผักเก่า
บ่เลยหัวผักชื่น
หัวผักชื่อบ่
เด้อ ชุบ
ไปเฮาก็บ่ได้ชื่อผักมาปลูกเนาะพี่น้องเพราะว่า หากะที ย่านมันถมแล้ว ถมเตาเก่าหากันแล้วเนาะ ว่าสิเอาหมักพริกลงมาปลูกพี่น้องเอ้ยหมักพริกก็จนหมาก ยังแดดอยู่เนาะ แดดก็แดดพี่น้องเอ้ยโอ้ยเข่ากะ
แดดกระแดดเอาพี่น้อง
ฮะ
แดดกระแดด แดดกระแดด
แดดก็แดด
กระทือ กระดอก
อืม
กระมือ
ตอนนี้เฮาก็
มาเอามา
เฮาสิขึ้นไป
มาพักดู
ลาดงัวก่อนเนาะพี่น้อง
พักขึ้น
ไปเลี้ยงงัวหรือว่า
พักขึ้นก็อยู่ในนี้นะพี่น้อง
อืม
เนาะ
ว้าวน้ำก้น
พี่น้อง
ข้าวไห่นี่งามงาม ถ้าไห่นี่เนาะมันกะดำแต่ก่อนหมูก็บ่งาม ตายเบิดเลย
ตายไปแล้ว
ไห่นี่โอ้โหย พอรุ่นอยู่ พี่น้องตอนนี้เฮากะผูกงัวไว้พี่น้องเฮาสิมาเก็บถ่าน ถ่านที่ว่าย้ายสาดน้ำกับสาวก้อย ย้ายก็เก็บขึ้นมาผู้
ชาติมาชาติมามา
เอาไว้ได้
เอามา
ย่อมาไอ้ ตรงนี้พี่น้อง น้องจากกับปอน้องอ้อยก็เก็บได้ครึ่งกระโช ป๊าดโธ่ ถ่านย้ายขวัดขึ้นมาพี่น้องขวัดแต่คุมเตาผู้กับพ่อใหญ่
จ้างข้าวเช้าเธอ
จ้างกระเจ้าอีกขวัดขึ้นมาทมน้ำทมในเอาโอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย เห็ดถ่านว่าสิได้เงินเนาะ
เก็บเอา
เขาก็สิได้เก็บพอเมื่อได้ดังเก็บถ่านบ่นาง เห็ดอะไรเมื่อยบ่ เมื่อย
มากินเพียง
อยากกินยังเมื่อยเลยอยากกินยัง อยากกินขนม กินขนมกับยัง กับกินดีโด นมได้ฉายให้น้องอ้อยผู้เดียวบ่
อะไรบ่มาตื่มกูอีกเด้อ
<laughs> ยายวะจ้างเขาขวัดถ่านบ่แล้วบ่มาขวัดตื่มอีกเด้อเราอะ จักเสียดอะไรพี่น้องบางในถ่านก็เป็นก้อนพวกว่าจะได้ดังเนาะ เมื่อยเด้ พอน้องอ้อยให้จนบ่ได้ลงมาขวัดเอาช่อยยายเมื่อยวะ ถ่านสิได้เงินเนาะ เขาก็เตรียมไม้มาทอนไว้เลยพี่น้องว่าสิเอาลงใหม่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องว่าสิลงเตาใหม่ได้ ลูกต้องมีลมเนาะ ตอนนี้ก็แดดเนาะพี่น้อง อุ้มน้องออยลงมาแล้วก็บ่ได้เก็บ ยายกับพ่อน้องออยเก็บ น้องอ้อยก็งอแงเมื่อยเลย
เอาเก็บ เอาเก็บเอา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเก็บถ่านมือดัง
กลับมาดง เอาเก็บเอากลับเอา
ยายก็บไหวแดดพี่น้องเอ้ย
แดดแดดแดดบ่ไหวบ่ไหว
เอาน้องอ้อยเก็บต่อไว้ขึ้นไปดังเนาะ
อ้าวอ้าวเสียมนี่ก็อ้าวคว้านฮะเด้
สา ธุ หมักพริก
คว้านมันฮะ
บอกไม่ใหญ่ หมักพริกมาแต่ใช้ไปลากเก็บหมักพริกไปนี่
ซื้อเอา
ซื้อเอา เลี้ยงวัวก็มีหดปูมาขายหมักพริกให้เนาะ
สิบพันกีบ
บอ
เบิดนี่ครับ
โอ้
เช้าห้าบาท
นี่
เช้าสองบาทเนาะพี่น้อง พริกดิบงามๆ
พริกดิบงามๆนี่
ใช้ชีวิตประจำวันเนาะพี่น้องถ้าเฮาบ่ซื้อกะ
นี่
ตัวที่เฮาบ่ได้ปลูกกะ ต้องได้ซื้อหมูน้อยหนึ่งเนาะ
นี่
เถอะ โอ้ยเนาะแม่อยากกินข้าวปุ้นเด้
คุยกะปิเดี๋ยวน้องมกพริกดิบนี่เนาะ
เห็นว่าพริกแล้วคิดอยากเพออยากข้าวปุ้นเด้เนาะแม่
เออ
มีเงินเด้อยากไปซื้อมากินเด้ว่าสิได้ขวัดทานว่าสิได้ให้ยายเห็ดน้ำกระปุ้นให้กินพี่น้องเอ้ยเห็ดน้ำกระปุ้นแซ่บแซ่บได้
ปอไม่เอา
ยายนะ มักพริกดิบลูก
พริกไง พริกไง
พูดแหละมีเงินมีโอกาสขายถ่านใหม่พูดแหละพี่น้องเอ้ยจะซื้อมาให้ยายกิน
มื่นที่ทำใหม่ทานก็ได้
<laughs> ทำใหม่เพิ่นว่าอดเอา
อย่าบาย แม่จะกินไปไหว้นะเอาโขกให้เรา
แล้ว กะประมาณแสนหนึ่งพูดแล้วเนาะแม่ทั้งปลาหนอกปลานิลเนาะ
อืม
โอ้ยยากเด้พี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่มีเงินซื้อกิน ว่าจะได้ขายถ่านว่าจะได้กินก็บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ยเห็นมักพริกดิบแล้วเมื่อยเด้ โอ้แดดแดดกับฟ้าลานขวัดยายก็ได้ แล้วก้อยก็มาแต่อุ้มลูกเนาะน้องอ้อยก็บ่มีผู้เอา ลงมาผูกมาผูกหมอ พอน้องอ้อยก็เก็บถ่านได้เป็นชอบผู้ใดพี่น้องเอ้ย <laughs> ดีกว่ายายบอกขวัดขึ้นมาเนาะปานน้ำวชิป้าเลย เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวก้อยก็อาจจะบ่มีอย่างไรเนาะก็ฝากขอบมกขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามเนาะพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สาวก้อยเนี่ยเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวก้อยห้วยยางสำบายดี